สวัสดีครับ พบกับช่องความรู้ฟรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยเคยเป็นข้อสอบ พี เทส สวนกุหลาบปี หกหนึ่ง นะครับ ก่อนที่จะมาทำข้อนี้เดี๋ยวขอทบทวนเนื้อหาเมื่อคลิปที่แล้วก่อนนะครับ เนื้อหาเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนกันเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสไปนะครับ ก็เป็นทฤษฎีที่มันเกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับอ่ะเรามาทบทวนเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันก่อนนะครับ เขียนหน้าหลังนะครับของกระดาษนี้นะครับ อันนี้ครับเป็นรูปของสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ถ้ามันจะมีสูตรพีทาโกรัสนะครับ ที่บอกว่าถ้าเราเอาเนี่ยครับนะครับ เอา a ยกกำลังสองบวกกับ b ยกกำลังสองมันจะเท่ากับด้านที่อยู่ตรงข้ามก็คือด้าน c ยกกำลังสองนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ คงจำกันได้ใช่ไหมครับ อ่า นะครับ คงจำกันได้นะครับ ก็ใครที่ยังไม่เรียนคลิปที่แล้วก็ไปเรียนคลิปที่แล้วได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้เรามาทำโจทย์กันบ้างนะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ย <coughs> เป็นโจทย์ที่ข้อสอบเข้ามหนึ่งชอบออกเลยนะครับ เป็นแนวนี้นะครับ คือโจทย์เขาถามว่าจำนวนในข้อใดเนี่ยมีตัวประกอบเป็นจำนวนนับแปดจำนวน ถ้าเรานะครับ มันจะมีทริคการหาจำนวนตัวประกอบนะครับ ทริคการหาจำนวนตัวประกอบก็คือ วิธีการที่หนึ่งนะครับ ก็คือเราต้องแยกตัวประกอบของมันมาซะก่อน วิธีที่หนึ่งจดเลยครับว่าแยกตัวประกอบนะครับ เมื่อเราแยกตัวประกอบแล้วเนี่ย มันคือเขียนในรูปของจำนวนเฉพาะยกกำลังคูณกันใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะมีเลขยกกำลัง ซึ่งขั้นตอนที่สองเนี่ย ให้เรานำ นำเลขชี้กำลัง ให้เรานำเลขชี้กำลังมาบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็นำเลขชี้กำลังมาบวกหนึ่งแล้วเนี่ย ขั้นตอนที่สามครับ เราก็ต้องจับมันมาคูณกันนะครับ เราก็ต้องจับมันมาคูณกันนะครับ อ่ะ เราก็ต้องมาดูช้อยที่หนึ่งคือยี่สิบสี่ ช้อยที่สองคือสามสิบสอง ช้อยที่สามคือสามสิบหก ช้อยที่สี่คือสี่สิบห้า เราก็มาดูกันเลยครับว่ามีข้อใดเนี่ยมีมีตัวประกอบเป็นจำนวนนับแปดจำนวนนะครับ เรามาดูจำนวนแรกเลยนะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะ ยี่สิบสี่ เราก็แยกตัวประกอบมาของ ยี่สิบสี่ มานะครับ ยี่สิบสี่ เราก็แยกออกมาเป็น คิด คิดแบบนี้ง่ายๆก่อนนะครับ ยี่สิบสี่ มันคือ แปดคูณสาม ใช่ไหม ยี่สิบสี่ มันคือ แปดคูณสาม นะครับ ซึ่ง แปด เนี่ย มันคือ สอง ยกกำลังสาม แล้วก็ แปดคูณสาม แล้วก็เนี่ยครับ คูณสาม ก็คือ สาม ยกกำลังหนึ่ง ขั้นตอนต่อมาครับ อันนี้แยกตัวประกอบเสร็จแล้ว เราก็นำเลขชี้กำลังบวกหนึ่ง อันนี้มีเลขชี้กำลังคือเลขอะไรครับ อันนี้มีเลขชี้กำลังคือเลขสามนะครับ ให้เราเอาสามมาบวกหนึ่ง แล้วก็คูณกับเลขชี้กำลังอีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็เมื่อเราคูณกันเนี่ย สามบวกหนึ่งจะได้สี่ แล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งจะได้สองใช่ไหมครับ คูณสอง ซึ่งสี่คูณสองมันจะได้เท่ากับแปดจำนวนครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบข้อที่หนึ่งได้เลยนะครับ ตอบยี่สิบสี่ได้เลย เขาถามว่าจำนวนในข้อใดเนี่ยมันมีจำนวนนับแปดจำนวนเราก็ตอบข้อที่หนึ่งได้เลยนะครับ อ่า เอา เดี๋ยว เดี๋ยวแสดงตัวอย่างให้ดูอีกสักข้อแล้วกันนะครับ เผื่อบางคนยังไม่เข้าใจวิธีนี้ อย่างข้อสองก็เช่น สามสิบสอง นะครับ เราอยากรู้ว่า สามสิบสอง เนี่ย มีตัวประกอบทั้งหมดกี่จำนวน เราก็แยก สามสิบสอง สามสิบสอง คิดง่ายๆครับ มันคือ สอง ยกกำลังห้า ใช่ไหมครับ อ่ะ มันก็คือ สอง ยกกำลังห้า นะครับ เป็น สามสิบสอง ซึ่งเราก็นำเนี่ยครับ สอง ยกกำลังห้าเนี่ย เลขชี้กำลัง เราก็เอาเลขชี้กำลังคือเลขห้าบวกหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่ง ห้าบวกหนึ่งมันจะได้เท่ากับหกจำนวนครับ นะครับ เราเลยไม่ตอบไง อีกสักข้อแล้วกันนะครับ สามสิบหก สามสิบหก คิดง่ายๆครับ มันคืออะไร สามสิบหก มันคือ สี่คูณเก้าใช่ไหมครับ ซึ่งสี่เนี่ย มันคือ สอง ยกกำลังสอง เก้า มันคือ สาม ยกกำลังสองนะครับ เนี่ยให้เราเอาเลขชี้กำลัง อันนี้เลขชี้กำลังคือ สอง ใช่ไหมครับ ให้เราเอา สอง บวกหนึ่ง แล้วก็คูณกับ อันนี้เลขชี้กำลังเป็น สอง เหมือนกัน แล้วก็เอา สอง บวกหนึ่ง ซึ่ง สอง บวกหนึ่ง อันนี้จะได้เท่ากับ สาม แล้วก็คูณกับ สอง บวกหนึ่ง อันนี้ก็จะได้เท่ากับ สาม นะครับ ซึ่งมันเป็น สาม คูณสาม มันก็จะได้เท่ากับ เก้า จำนวนนะครับ มันเลยไม่เท่ากับ แปด จำนวน เขาถาม แปด จำนวนเราเลยไม่ตอบข้อนี้นะครับ เข้าใจไหมครับ อ่ะ อีกช้อยหนึ่งแล้วกันก็คือ สี่สิบห้า นะครับ อ่ะ เราก็เขียน สี่สิบห้า มาเลย แล้วก็แยกตัวประกอบครับ สี่สิบห้า มันคือ เก้า คูณห้า ใช่ไหมครับ เก้า มันคือ สาม กำลังสอง แล้วก็คูณกับ ห้า ยกกำลังหนึ่งนั่นเอง มันก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เราก็เอาสองบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็คูณกับหนึ่งบวกหนึ่ง ซึ่งสองบวกหนึ่งเนี่ยครับ มันจะได้เท่ากับสามนะครับ แล้วก็คูณกับหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยครับ มันจะได้เท่ากับสองนะครับ มันคือสามคูณสอง ซึ่งสามคูณสองเนี่ยครับ มันจะเท่ากับหกจำนวนครับ มันไม่เท่ากับแปดจำนวนก็ไม่ เราก็เลยไม่ตอบข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยตอบข้อหนึ่งก็คือ ยี่สิบสี่ เนี่ยครับ มีตัวประกอบทั้งหมดแปดจำนวนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ อันนี้โจทย์คณิตเพื่อสอบเข้ามหนึ่ง อี พี สี่สิบ อี พี สี่สิบ กว่าแล้วนะครับ แสดงว่าเราทำโจทย์อันนี้ไปแบบนี้ไปทั้งหมด สี่สิบ กว่าข้อแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปย้อนหลังก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ